เรื่องกรณีที่คุณเฉลิม ได้ประกาศในฐานะที่ เข้ามาดูแลกระทรวงมหาดไทย และก็พยายามที่จะทำ เรื่อง ประชาเสวนาหรือสานเสวนา เกี่ยวกับ รัฐธรรมนูญ โดยพยายามที่จะหยิบยกเอาผลการวิจัยของสถาบันพระปกเกล้า ซึ่งถ้าดูแนวความคิด ของร้อยตำรวจเอกเฉลิมกับ ข้อเสนอในสถาบันพระปกเกล้า เห็นได้ชัดว่าค่อนข้างที่จะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง คุณเฉลิมทำเรื่องนี้ผลักดันเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อหวังผลทางการเมือง เพื่อหวังผล ในตำแหน่งหน้าที่ของตัวเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย การประกาศ ของกระทรวงมหาดไทย ที่จะจัดเวทีสานเสวนา ซึ่ง ค่อนข้างที่จะ นำไปสู่ความขัดแย้ง ในสังคม อีกครั้งหนึ่ง จึงอยากจะเสนอ การทำเวทีประชาเสวนา ใหม่นะครับเพื่อไม่ให้เป็นปัญหา ผมคิดว่าควรที่จะคำนึงถึง4ข้อ ในการจัดเวทีดังกล่าว เรื่องแรกเรื่องพื้นที่ ในการจัดเวทีสานเสวนา คุณเฉลิมต้องการที่จะเลือกในพื้นที่ภาคอีสานและภาคเหนือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเลือกเอาจังหวัดนครราชสีมาเป็นจังหวัดแรก เห็นได้ชัดว่าเป็นการทำเพื่อหวังผลทางการเมืองโดยชัดเจน กระทรวงมหาดไทยควรจะทำเรื่องนี้ในทุกภูมิภาค ไม่ควรเลือกปฏิบัติ 2. องค์กรที่เป็นเจ้าภาพในการรับฟังความเห็นหรือจัด เวทีสานเสวนา ก็เป็นควรจะเป็นองค์กรที่ ได้รับความเชื่อถือจากสังคม และก็เป็นองค์กรที่เป็นกลาง ควรจะให้สถาบันทางการศึกษาหรือองค์กรอื่นใดก็ได้ที่ตั้งขึ้นมาในรูปแบบ คล้ายๆกับพวกครป.หรือองค์กรกลาง เพื่อเป็นหลักประกันว่า ไม่มีการโน้มเอียงเข้ากับฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด ส่วนที่3วิทยากรที่จะ จัดเวทีสานเสวนา ก็ควรที่จะเป็น นักวิชาการ ที่วางตัวเป็นกลาง หรือเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือในสังคม คุณเฉลิมเสนอคุณสุธรรมแสงประทุม และคุณอดิศรเพียงเกต ถ้าดูพฤติกรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งของคุณอดิศรเพียงเกต เป็นบุคคลที่มีทัศนคติที่อันตรายเป็นอย่างยิ่ง ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำปราศัยเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2555 ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ได้เสนอแนวความคิดต้องการเปลี่ยนแปลงสถาบันพระมหากษัตริย์ ให้เป็น สัญลักษณ์ของประเทศเหมือนกับประเทศกัมพูชา ซึ่งอันนี้ที่น่ากลัวก็คือจะสุ่มเสี่ยงต่อการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญในหมวดว่าด้วยพระมหากษัตริย์ ซึ่ง เป็นที่กังขาและเป็นที่คลางแคลงใจของสังคมอย่างยิ่งในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ และเรื่องนี้ก็จะนำมา ซึ่งความขัดแย้งในสังคมอีก 4 กลุ่มเป้าหมายของการทำ สานเสวนา ควรที่จะ รับฟังความคิดเห็น จากประชาชน ทุกสาขาอาชีพทุกวงการ แต่ว่า แนวของกระทรวงมหาดไทยเลือกเอาข้าราชการ เอาผู้ว่าเอาผู้กำกับ เอาคนที่เป็นมวลชนของตัวเองเนี่ย เข้ามาเป็น กลุ่มเป้าหมายที่ต้องการที่จะรับฟังความคิดเห็น รวมไปถึงรูปแบบ ของการจัดสานเสวนาก็ควรที่จะรับฟังทั้งสองฝ่ายและทั้งสองด้าน และก็ควรที่จะเปิดให้มีการแสดงความคิดเห็น อย่างกว้างขวางไม่ใช่ ให้ใช้ วิทยากรเป็นคนให้ความเห็นเพียงฝ่ายเดียว ซึ่งอาจจะนำมาซึ่ง ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง ที่สำคัญที่ต้องควรตระหนักก็คือว่าโครงการนี้เนี่ย เป็นโครงการที่ใช้งบประมาณ ทางราชการงบประมาณของแผ่นดิน ก็ควรที่จะทำเรื่องนี้ โดยคำนึงถึงประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นหลัก ไม่ใช่เอาเวที ประชาสารเสวนาเนี่ย มาฟอกตัวให้กับพันตำรวจโททักษิณ มาแก้ต่างให้พันตำรวจโททักษิณกรณีถึงการปฏิวัติรัฐประหารเมื่อ 19 กันยายน 49 มาโจมตีคณะความมั่นคงหรือคมช.ในการร่างรัฐธรรมนูญ หรือฉวยโอกาสที่จะโจมตีคู่แข่งทางการเมือง เพราะฉะนั้นก็อยากจะเรียกร้องมายัง คุณเฉลิมในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและเป็นเจ้ากี้เจ้าการเป็นเจ้าของโครงการดังกล่าว ว่าการที่จะ เอาเรื่องนี้เป็นบันไดเพื่อก้าวไปสู่ตำแหน่งมท.1 ให้เข้าตานายใหญ่ ที่ตัวเองไปพบและก็รับปากรับคำไว้แล้วเนี่ยเพื่อมาเป็นผลงานชิ้นโบแดง ตามเจตนารมณ์ที่นายใหญ่ต้องการคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เสร็จและก็พรบปรองดองให้สำเร็จนั้นเนี่ย ก็จะนำมาซึ่งความขัดแย้งในสังคมอย่างไม่มีวันสิ้นสุด จึงอยากจะให้ ทบทวน แนวทางวิธีการ การจัดเวทีสานเสวนาครั้งนี้นะครับ โดยฟังเหตุผลจากทุกฝ่ายอย่างรอบคอบ มิฉะนั้น ความขัดแย้งในสังคมก็จะไม่สามารถแก้ไขได้ครับ จบ